เคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เขาโพสต์ขายที่ดินตามเว็บไซต์หรือตามเพจ Facebook ต่างๆเนี่ยทำไมเขาปิดเลขโฉนดเอาไว้นะคะเพราะว่า เวลาที่เราเห็นเราก็จะเห็นว่า เขาว่าไม่ค่อยโชว์เลขโฉนดกันอาจจะให้โชว์รูปภาพแต่ว่าจะปิดตัวเลขโฉนดหรือจะปิดตัว ระวางตัวเลขที่ดินต่างๆที่อยู่บนโฉนดนะคะเนี่ยค่ะโดยปกติเขาก็จะปิดจะเบลอเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้เห็นหรือบางทีก็อาจจะปิดตรงนี้เอาไว้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะวิธีที่ ไม่ใช่วิธี <laughs> ขอโทษทีจริงๆแล้วการที่เขาปิดตรงนี้เอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะโอเคคำว่าระดับหนึ่งหมายความว่าตัวเลขโฉนดตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะ ไปค้นข้อมูลของโฉนดได้จากสำนักงานที่ดินหรือแม้กระทั่งจากเว็บไซต์ของกรมที่ดินเองก็สามารถทำได้นะคะคือการค้นข้อมูลหมายความว่าอย่างเช่น เราเห็น เลขโฉนดตรงนี้ค่ะเราสามารถเอาไปค้นพิกัดได้ว่าพิกัดแปลงที่ดินแปลงนี้โฉนดเลขนี้อยู่ตรงไหน มากไปกว่านั้นเราสามารถเอาเลขโฉนดตรงนี้ค่ะไปค้นว่าบริเวณรอบๆอะค่ะของแปลงนี้มันเป็นอะไรมีที่ดินติดกันเป็นเนื้อที่เท่าไหร่มีรูปแปลงเป็นแบบไหนอันนี้คือแบบถัดมาและอันมากกว่านั้นก็คือว่าตัวเลขโฉนดสามารถไปค้นได้แม้กระทั่งราคาประเมินนะคะราคาประเมินว่าที่ดินแปลงนั้น ของโฉนดเลขนี้ค่ะราคาประเมินเป็นเท่าไหร่เพราะว่าราคาประเมินนะคะมันก็จะถูกระบุไว้ในเว็บไซต์เลยนะคะเป็นราคาประเมินที่เราสามารถเอาไปอ้างอิงเวลาที่เราทำธุรกรรมต่างๆนะคะและนอกจากนั้นนะคะตัวเลขโฉนดนะคะสามารถอ้างอิงไปยังข้อมูลที่จะเอาไปคัดสำเนาได้นะคะคำว่าคัดสำเนาหมายความว่าเราไปขอ เหมือนกับว่าเราไปขอซีล็อกหรือไปขอทำสำเนาหรือไปขอก๊อปปี้ตัวโฉนดจากกรมที่ดินนะคะซึ่งไม่ผิดนะคะทุกคนสามารถทำได้นะคะขอให้เรามีบัตรประชาชนเราเป็นคนไทยเรามีเลขโฉนดเรามี ตัวข้อมูลของโฉนดที่ชัดเจนเราไปขอคัดสำเนาได้ทุกที่ค่ะได้ทุกพื้นที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ค่ะเราไปสามารถที่จะเข้าไปคัดสำเนาได้หมดเลยนะคะซึ่งการคัดสำเนาอะค่ะก็จะเป็นตัวที่เราจะได้มั่นใจได้ว่าที่ดินแปลงที่เราจะซื้อค่ะสถานะของโฉนดเป็นแบบไหนนะคะเพื่อไม่ให้โดน ปิดบังข้อมูลในบางอย่างนะคะก็การคัดสำเนาก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้คนซื้อมั่นใจได้นะคะนี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงปิดเลขโฉนดเอาไว้นะคะและนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ สิ่งที่เลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นก็คือว่าการที่เราโชว์เลขโฉนดนะคะอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพค่ะเอาเลขโฉนดนี้ไปคัดสำเนาแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารในการที่จะไปทำธุรกรรมขายฝากธุรกรรมจำนองต่างๆนะคะซึ่งมันก็จะเป็นผลเสียเจ้าของที่ดินนะคะเพราะฉะนั้นทำให้แบบว่าการโพสต์ข้อมูลลงโซเชียลต่างๆค่ะถ้าไม่มั่นใจหรือ ไม่สะดวกใจอะค่ะเขาก็จะปิดตรงนี้เอาไว้นะคะ เพื่อให้แบบว่าสำหรับคนที่สนใจจริงๆสำหรับกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าลูกค้าที่สนใจจริงๆเขาก็ถึงจะเอาข้อมูลตรงนี้ให้ไปนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือไม่ให้เกิดเป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพได้เอาตัวเลขโฉนดนี้ไปแสวงหาผลประโยชน์นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของตัวเลขโฉนดที่เขาปิดเอาไว้นะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามีข้อมูลดีๆ มีทริปดีๆ หรือมีกลยุทธ์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ